สวัสดีครับคนดูวันนี้ช่องแคนดอนนะอยู่เซิร์ฟเทนนิสปาร์คนะครับตอนนี้ ดู แอดต่อมาพีซีกับบีบีมันโอ้โหเน็ตปิงครับ มัน อะไรว่าภาพไม่ตรงนะมันก็ไม่แปลกมึงพีซีกูเอ็มบีภาพไม่ตรงไง มึงรั่วจะแจ้งแอด ฮ่าฮ่ากูจะบ้าฮ่า ทั่วมาดีพีซีกาก โหเดือดเดือดนะครับตอนนี้ เทนนิ่งปาร์คลุกเป็นไฟนะครับ นี่นะ ไปแล้วใส่กันแล้ว นี่นะครับ ขอยาล้านทำคลิปมาไว้แล้ว นี่นะนี่นะ เอาแล้วนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย ใครจะไปใครจะอยู่ เอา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  เอาไอ้นี่พับจอเลยนะเรียบร้อยร่วงอยู่ดีนะครับ อ่าไอ้นี่อยากมีอีกคนนะครับ ปั๊บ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  ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บ ไถ กูโดนไถวะ ปั๊บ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  ปั๊บ ปั๊บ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 ยกดบปั๊บปั๊บสวน ปั๊บยกดบสวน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 เอาปั๊บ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 สวนยาว สวนยาวปึ๊บปึ๊บหมุนหมุน หมุนสวนหมุนสวน หมุนหมุน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจังหวะเข้าจังหวะเข้าอุ้ย เฮ้ยเป็นมวยว่ะมันตั้งกาดว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปึ๊บปึ๊บ ใจเย็นวัยรุ่นเดี๋ยวไปทำข่าวนะครับ เอาไปนี่ก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดน สวยแล้ว สวยแล้วโดนหมัดเอฟแล้ว โอ้ยผมสวยวะ หันหลังนะครับถ้าโดนหมัดเอฟนะ นี่ เราก็จะ หลุดพ้นออกมาได้ แล้วก็ถ่ายได้นะครับ นี่ ใส่ได้อีกครับ นี่ ชิบหายโดน ปุ๊บปุ๊บหมุน ใส่ต่อครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บได้จังหวะ หมัดเอฟย่ำเลยครับ สวยเลยโหโดน โอ้โหโดนมาคนดู โอ้โห ตายดาบนะคนดูจบเลย ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยนะ โอ้ยคนดูสำหรับคลิปนี้ปาละ ว่าจะมาดูดราม่าได้ต่อยมวยทั้งนั้นปาละ